สวัสดีครับผมก็มาพบเกม Douluo Dalu นะฮะเราจะมาแนะนำทางด้านด่านเจียหลิงที่เพิ่งเข้ามาในวันจันทร์นะครับผมซึ่งวันจันทร์เนี่ยก็คือวันที่สิบหกนะฮะ เป็นวันที่เราต้องจัดทีมอ่าเอาไว้ทำการต่อสู้ในวันที่สิบเจ็ดก็คือวันอังคารนะครับผมหวังว่าจะไม่งงนะที่ผมพยายามบอกวันให้รู้นะครับผมว่าอ่ะมันคือวันไหนกันแน่นะฮะ โอเคเมื่อเราเกริ่นกันเสร็จแล้วครับผมเราจะเข้าเข้ามาที่ด่านเจียหลิงนะฮะด่านเจียหลิงนี้คือมันจะสุ่มทีมอ่าสุ่มสำนักนะครับผมที่มีความคล้ายเราหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเอามาเจอเรานะครับผมก็คุณสามารถดูที่ status ต่างๆของสำนักของผมกับทางคู่ต่อสู้ได้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมในการจับมาเจอกันนะอ่ะโอเคทีนี้เราจะมาดูก่อนครับผมว่า อ่าการแต่งตั้งเนี่ยมันจะมีการแต่งตั้งอะไรบ้างครับผมหลายคนน่าจะเจอนะฮะมันจะเป็นการเลือกผู้คนนะครับผมในสำนักนะฮะโดยมันจะคัดพลังมาให้นะครับผม นะ มันจะคัดพลังมาให้ใครพลังสูงๆเราจะมองเห็นง่ายๆครับผมแล้วก็เอามาเลือกเป็นตัวแบบหลักๆอะไรนี้เนาะอยู่ข้างบนไว้ครับผมอ่าแล้วก็มีคนเรื่อยๆครับผมมันเนี้ยก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน พวกพลเอกพวกอะไรเนี่ยมันจะมีค่าสถานะอะไรเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมดูดิมันก็ไม่มีให้ดูนะฮะ ก็ผมเลือกไว้สำหรับคนที่พลังสูงกับคนที่ลงกิจกรรมบ่อยๆนะสำหรับสำหรับผมก็แนวทางเป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่าสำหรับผมคงไม่เยอะนะฮะ ทีนี้มันก็จะมีการอ่าผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคือจันทร์จัดทีมอังคารสู้พุธจัดทีมพฤหัสสู้ หรืออาจจะเป็นจันทร์จัดทีมอังคารสู้พุธสู้พฤหัสสู้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมแต่มันเป็นการอ่าตัดสินแต้มมันในวันพฤหัสตอนสามทุ่มนะฮะอ่าแล้วก็จะได้ของรางวัลไปครับผม ทีนี้เราจะลงสนามกันเลยครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งลงสนามครับผมเรามาดูรางวัลกันก่อนนะอ่ะ มันก็บอกว่ารางวัลนายพลบัญชาการเนาะแล้วก็รางวัล อ่าพลเอกบัญชาการเนี่ยผมไม่เข้าใจนะรางวัลนายพลพลเอกเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ อ่าแต่อาจจะเป็นรางวัลพวกทีมที่ชนะก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมแล้วก็มีรางวัลที่แพ้นะฮะรางวัลที่แพ้ก็ อ่าได้ของต่ำลงมานิดนึงมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจนะดูของมันต่างกันนิดนึงนะไอ้นี่มันกล่องแดงด้วยนะ อันนี้มันห้าหมื่นปีเนาะเดี๋ยวผมดูก่อนนะไอ้นี่มันเท่าไหร่เนี่ยอันนี้มันก็ห้าหมื่นปีมันต่างตรงไหนวะเนี่ย ก็ไม่ต่างเนาะแต่มันวงมันสดนะ อ่ะโอเคช่างมันครับผม เราก็จะได้ของรางวัลอย่างวงแหวนนะที่ผมไม่เคยเห็นนะก็คือพวกอ่าอย่างสายนี้ก็เป็นสายของปีกกับค้อนนะผมก็ ขุนเขามีไฟนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นของ อ่าสายอะไรเนี่ยอ่ะสายค้อนเหมือนกันอีกก็เป็นขุนเขาเกตโจมตีอันนี้เป็น support นะครับผมเป็นขุนเขาเต่านะฮะแล้วก็เป็นควบคุมนะผมขุนเขาเกราะหนามนะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมแหวนที่ผมที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะแล้วก็มีการแจกพวกสุ่มอ่าจิตวิญญาณนะครับผมแล้วก็มีสกุดุแกนกลางแล้วก็แหวน ห้าสิบ เค นะฮะรวมกับดอกไม้ระดับสีทองนะครับผม อ่าอีกห้าร้อยชิ้นนะผมสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งนะฮะอันนี้ผมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้มาจากไหนนะก็วัดวัดเอาตามระดับนี้กันนะฮะแล้วกันนะไม่ได้บอก อาจจะเป็นคนที่ฆ่าได้เยอะแต้มไม่เยอะมั้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคครับผมที่เรามาลงสนามกันนะฮะ เมื่อเรากดลงสนามเนี่ยเราจะเจอทางฝั่งซ้ายและขวานะผมฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นสีน้ำเงินคือฝั่งเรานะฮะจังหวัดเทียนโตนะผมทางขวานี่เป็นจังหวัดวิญญาณยุทธนะฮะ ก็อ่ะหลักๆเลยครับผมก็ให้เรากดเข้ามาดูที่จักรวรรดิเราก่อนครับผมเราจะต้องมาทำการตั้งทีมป้องกันก่อนนะอ่ะมาดูครับผมเนี่ยเราสามารถเลือกลงได้หมดนะผมเมืองเดชฤทธิ์แก้วตามังกรฟ้าหรือจะลงจักรวรรดิเทียนโตเมืองใหญ่เมืองเดียวเลยก็ได้ครับผม ก็แนะนำมันแรกหลัดลงแก้วตาไปกันหน่อยก็ดีนะครับผม นะเพราะว่าอ่าแก้วตาเนี่ยจะเป็นเมืองที่รับรับหน้าก่อนเข้าใจไหมเนี่ยดูดูสังเกตดูที่อ่าฝั่งเขานะครับผมเราจะตีได้แค่เมืองแสงอานุภาพนะฮะถ้ามองในกลับกันก็คือมันจะเป็นตีได้แค่เมืองที่แบบเป็นเมืองเมืองที่เป็นประตูอ่ะจะตีตรงนั้นก่อนนะฮะเพราะงั้นการเมืองแรกก่อนอ่ะดีที่สุดครับผมอย่างสำนักผมเนี่ยหลายคนก็มาลง การเมืองแรกนะฮะเพื่อทวงเวลาไว้ให้ไม่ให้เขาตีแตกนะครับผมเนี่ยเขาก็จะได้แบบว่าอ่ะได้เปรียบเรื่องการต่อสู้นะฮะ กับการคือทีมเขาเนี่ยไม่ค่อยลงกันนะฮะไม่อาจจะลงลึกก็ได้ไม่แน่ใจนะฮะ เนี่ยก็ผมตีไปครึ่งหนึ่งละสำนักผมนะฮะอ่ะทีนี้เราจะมาดูครับผมการตั้งค่าทีมการดิฟอะไรพวกนี้เนาะที่สำคัญนะผม ทีมป้องกัน <coughs> ทีมป้องกันเนี่ยก็ให้เราจัดจัดทีมป้องกันลงมานะฮะซึ่งให้เรามาจัดอ่าเปลี่ยนมาเป็นทีมโจมตีก่อนนะเนี่ยกดทางขวาบนนะเปลี่ยนทีมโจมตีเนี่ยให้ทำการจัดทีมสามทีมนะผมแนะนำให้ครบสามทีมนะ นะฮะเพื่อเป็นการถ่วงให้เขาแบบว่าอ่าเจอกับเรานะครับผมเจอกับเราแบบให้เรามีโอกาสแพ้เรามากขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็อ่าจัดทีมที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดลงไปครับผมอ่าตัว support ตัวควบคุมอะไรพวกนี้ข้อดีของมันคือเราสามารถใช้ตัวละครที่เป็นตัวควบคุมหรือ support ซ้ำกันได้นะฮะคุณสังเกตดูนะครับผมอ่าเจโพเจตงเนี่ยน้องถั่วแล้วก็ออสการ์เนี่ยผมมีทั้งสามทีมเลยนะฮะวงแหวนเดิมไม่ต้องจัดเพิ่มครับผมถึงมันจะขึ้นว่าแหวนไม่เต็มเนี่ยแต่มันเต็มหมดนะฮะ เนี่ยอาจจะมีหลุดบางแหวนนะผมก็ช่างมันนะฮะไม่ต้องซีเรียส เนี่ยส่วนแหวนหลักๆเนี่ยจะอยู่ครบนะฮะ แล้วก็ ตัวละครที่เราต้องเปลี่ยนก็คือเป็นพวกคอนนะผมสังเกตเลยนะผมว่าทีมหลักผมจะใช้เป็นปู่กระบี่ SP กับเสือหลงนะฮะทีมสองผมใช้เป็นหมาลมกับน้องจูจูชิงนะทีมสามผมใช้เป็นปู่เจี้ยนร่างร่างเออาร์กับตัวหยางอูตีนะครับผมก็ลักษณะนี้ทีมทั้งสามทีมผมนะฮะเป็นทีมโจมตี อ่าในส่วนนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจ วันแรกผมยังไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไรนะครับผม อ่าแต่ถ้าเกิดให้มองกันอีกทีหนึ่งเนี่ยผมว่าการที่เราจัดทีมสามทีมเนี่ยมันจะสามารถแก้ไขทีมอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ทำการเนี่ยจัดทีมป้องกันได้เพิ่มนะเนี่ย เห็นไหมทีมป้องกันผมจะไม่เคยจัดทีมที่สองที่สามนะฮะเพราะงั้นผมจะจัดให้ดูเลยนะเนี่ยอย่างเมื่อกี้ผมเอาหมาลมกับน้องจูเนาะมาเจอกันนะครับผมอย่าเอาตัวไกลแท้อยู่ด้วยกันนะฮะมันจะกลางคู่นะแล้วมันจะ ทับไกลแท้กันไปนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวนะน้องถั่วแล้วก็ออสการ์นะครับผมอ่าผมจัดอย่างนี้ไปนะทีมสามก็ใช้เป็นอ่าปู่กระบี่กับหยางอูตีครับผม แล้วก็อ่า support ก็เป็นสองผู้อาวุโสเดิมนะฮะ น้องถั่วแล้วก็ออสการ์ครับผม อ่ะนี่คือจบครับผมอาจจะมีวงแหวนหลุดแค่วงแหวนห้านะฮะ วงแหวนห้านะเดี๋ยวเรามาดูแบบกวาดสายตานะผมอย่างนี้ครบนะฮะไม่มีอะไรเจ๊ตรงเนี่ยครบเอาตัวกระดาษดูพอนะ support ไม่ต้องซีเรียสมากครับผม ถ้าเกิดจะดูละเอียดดูได้นะ <laughs> นี่ไม่นี่ไม่ว่ากันนะผมขี้เกียจดูนะครับผมแต่ผมเชื่อมัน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 แบบครบหมดแหละเพราะผมเช็คมาหลายครั้งแล้วแต่มันชอบขึ้นมานะฮะเนี่ยส่วนที่เราต้องจัดใหม่ก็คือวงแหวนที่เป็นวงแหวนตัวคอแล้วก็ตัวปีกนะในลักษณะนี้ครับผมก็ใส่ไปครับผมคือคุณอยากเน้นแบบไหนก็เน้นไปนะผมก็ใส่ให้มันครบๆไปเพราะว่าพลังทีมเขามันน้อยอ่ะผมไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสมากก็ชนะได้สบายๆนะฮะ อ่าแล้วก็จูชิงเนี่ยผมก็จะใส่เป็นสองสองหนึ่งเนาะ สายขวดไส้แตกครับผมอ่ะ ไปฮะแล้วทีมที่สามก็เป็นปูเจี้ยนนะผมก็จะใช้เป็นมงสองให้หมดนะฮะ นี่ นะฮะ แล้วก็ใส่ไปครับผม อ่า ทีนี้ยากุตีผมก็ใช้เป็นหนึ่งลวดนะฮะเพราะว่ามันสีแดงเนาะผมก็ใช้แบรนด์สีแบรนด์สายหนึ่งให้หมดเลย อ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับการจัดทีมป้องกันนะฮะเนี่ยพอเราจัดทีมระดับนี้เสร็จกดใหม่นี่ปั๊บเนี่ย อ่ะกดสิวะเดี๋ยวกดไปก่อนอ่ะโอเคครับผมทีมเราจะขึ้นมาเป็นลักษณะการป้องกันแบบนี้ผมก็จะพลังเฉลี่ยอยู่ที่หกล้านนะฮะเนี่ยก็แบบนี้หมดครับผมทีมเขาก็จะตึงหน่อยในการรับมือกับเรานะเพราะเราเจอทั้งสามทีมนะครับผม ก็ต่อให้มันไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดเนี่ยแต่มันก็ต้องตึงหน่อยนะเพราะว่าอย่างน้อยก็โดนเจตรงผมกัดแน่นอนนะฮะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับการจัดทีมในลักษณะการโจมตีและป้องกันนะฮะซึ่งคุณเลือกได้เลยนะว่าอยากป้องกันตรงไหนก่อนแต่ผมแนะนำว่าช่วงแรกนะแนะนำกันที่เมืองแก้วตาก่อนนะครับผมเมืองแรกเนี่ยอ่าเมืองการเมืองแรกจะได้แบบว่าตึงๆหน่อยไม่เขาตีพังยากนะฮะ แล้วทีนี้เราจะไปดูฝั่งการโจมตีของเขากันครับผม อ่ะเนี่ยพอเรามาดูค่ายสองค่ายเนี่ยก็แทบจะไม่เหลือนะครับผมเพราะว่าสำนักผมเนี่ยถล่มไปละ ทีนี้เราจะมาดูครับผมไอตัวป้อมแรกเนี่ยมันจะขึ้นชื่อเป็นสัตว์สามสัตว์วิญญาณยักษ์นะจะเป็นวานอนยักษ์เป็นอ่าวัวชิงสวรรค์อะไรพวกนั้นนะเดี๋ยวมาดูตัวที่มันเหลือนะครับผม เราจะมาดูความแตกต่างของสองคนที่จัดทีมลงนะฮะต้องขอบคุณสำนักเขาเลยนะทำให้เรามีตัวอย่างที่ดีนะครับผมเรามาดูอ่าคนที่ชื่อว่ายุทธอ่ายุทธนิรนามก่อนนะครับผมยุทธนิรนามเนี่ยจัดทีมกันแค่ทีมเดียวเหมือนผมตอนแรกที่เล่นไม่เป็นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราถล่มเขาง่ายมากครับผมเนี่ยเพราะมีแค่ทีมเดียวเนี่ยจบครับผม แค่ชนะไปพลังห้าล้านเนี่ยก็โดนกัดทีเดียวตายครับผม ทีนี้มาดูอ่าคนที่ชื่อว่าการละครั้งหนึ่งนะฮะการละครั้งหนึ่งเนี่ยเขามีความตั้งใจสูงนะผมเพราะนั้นเขาจัดทีมสามทีมลงมาเลยอ่า ก็ลักษณะแต่ละทีมเนี่ยก็มีความแตกต่างกันที่เล็กน้อยนะครับผมเห็นไหม เนี่ยเราก็ดูได้เลยก็จะต้องสู้สามครั้งเนี่ยก็อาจจะมีสักครั้งที่เราแพ้อะไรเงี้ยอ่าถ่วงดุลกันไปนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าแพ้มันจะเป็นยังไงนะผมยังไม่เคยแพ้นะครับผมเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาไปลงกันกันกันที่ไหนนะ คนมันน้อยมากนะ <laughs> ป้อมแรกเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคนกันนะเอามาดูอย่างไอ้ค่ายถอดลายเนี่ยผมค่ายถอดลายเนี่ยจะมีแค่รักษาการเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวดีกว่าดูไอ้ตัวค่ายอลามเมืองเรืองหนึ่งด้วยกันครับผมไอ้ตัวนี้มันดูแบบเลือดเต็มๆเนาะพอเรากดเข้ามาเนี่ยเราเจอแม่ทัพรักษาเมืองนะครับผมกดเข้าไปเนี่ยมันจะบอกว่าการต่อสู้ อ่า มันจะกินไปสามร้อย สามร้อยเลือดนะครับผมต่อหนึ่งครั้งนะเพราะงั้นเลือดหกร้อยเนี่ยเรากดสู้สองครั้งเมืองแตกครับผมถ้าไม่มีคนกันนะฮะสองครั้งเมืองแตกสองครั้งเมืองแตกพันสองลงสี่ครั้งเมืองแตกครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสำนักไหนคนเยอะเนี่ยแล้วก็ชนะคนได้ง่ายๆเรื่อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่าวันแรกเนี่ยหายครับผมสำหรับป้อมด่านเมืองแสง อ่าอนุภาพนะฮะในกิจกรรมนี้ครับผมเพราะงั้นอ่าวันแรกเนี่ยช่วยกันโถมนะครับผมช่วยกันกันระหว่างเมืองแก้วตาแล้วก็โถมเมืองแสงอนุภาพให้มันเสร็จนะฮะ แล้วทีนี้อ่าเราจะมาบอกวิธีหนึ่งก็คือการ mark นะครับผมแน่นอนถ้าผมเราจะเห็นลักษณะการวางป้อมแบบนี้เราจะรู้เลยว่าวันแรกเนี่ยเราต้องตีตรงนี้ให้แตกเพื่อทำการปลดเมืองซ้ายเมืองขวานะฮะ และในวันต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสที่สำนักเราเนี่ยจะจะเขวครับผมเพื่ออ่าบางคนอาจจะไปตีทางเมืองบนเนาะไอเมืองเผายุทธเนี่ยบางคนอาจจะลงไปตีเมืองสุยันเมืองล่างอะไรเงี้ย เพราะงั้นมันจะมีระบบการติ๊กหัวอยู่ครับผมก็คือสามารถกดที่เมืองได้แล้วกดที่รูปอ่าเหมือนเล็งเป้านะฮะหรือจะกดตรงตั้งค่าแก๊งตรงนี้ก็ได้ครับผม มันจะเป็นการอ่า mark เมืองไว้จะขึ้นเป็นจุดเนี่ยมันจุดยิงนะครับผมเนี่ย มันทำให้เราแบบว่าอ่ะลงไปเมืองพร้อมๆกันช่วยกันถล่มเป็นเมืองๆไปนะจะได้จบง่ายขึ้นนะ โอเคครับผมก็อ่ามันสามารถดูสถานะการต่อสู้ได้นะฮะเนี่ยสถานะการต่อสู้เนี่ยจะได้ดูเลยว่าใครลงไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยอย่างผมได้ลงไปห้าครั้งไม่ได้ซื้อเพิ่มนะฮะ อ่า เพื่อนผมได้ลงไปแล้วแปดครั้งครับผมซื้อเพิ่มสามนะฮะอันนี้ก็น่าจะบ้านิดหนึ่งนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมไม่ว่ากันนะใครมีอ่ามีไส้กรอกมีเบียร์ก็จัดไปนะฮะใครชอบก็จะจัดไปนะสำนักผมก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะถึงจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากเป็นสำนักเล็กๆครับผมแต่ก็ลงกัน อ่ามาได้มาประมาณหนึ่งละ ช่วยกันถล่มละเดี๋ยวช่วงเย็นๆก็คงจะมีคนมาถล่มเพิ่มนะฮะไอ้เมืองนี้น่าจะหายภายในวันนี้แหละผมค่อนข้างมั่นใจนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับอ่ากิจกรรมด่านเจียหลิงเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผมผมจะทำ timestamp ให้ทุกคนไล่ดูเป็นช่วงๆไปนะฮะใครสงสัยไหนก็ไปดูหากไม่เข้าใจไหนก็ถามนะครับผมผมก็จะตอบเท่าที่ผมรู้นี่แหละเพราะว่ามันเป็น ไม่รู้ว่าครั้งแรกของเซิร์ฟอ่าปีคู่ห้าหรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่าเซิร์ฟอื่นเขาเล่นกันไปหรือยังนะแต่สำหรับผมนี่คือครั้งแรกนะครับผมเพราะว่าตอนเล่นครั้งก่อนเนี่ยมันไม่มีนะฮะด่านเจียหลิงโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม